สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้ค่ะ จะเป็นเนื้อหาที่ เป็นเนื้อหาในบทเรียนใหม่นะคะ ต่อจากบทเรียนที่แล้ว ซึ่งในบทเรียนที่แล้วเนี่ยเราเรียนไปในเรื่องของทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียไปแล้วจบไปแล้วนะคะ ในส่วนของเนื้อหาตรงนั้น ตอนนี้ค่ะจะขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ค่ะ เป็นหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายนะคะของการเรียนในเทอมนี้เลยนะคะ เป็นในเรื่องภัยพิบัติและก็การจัดการทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ในขอบเขตเนื้อหาในบทนี้นะคะ ก็จะมีภัยพิบัติแล้วก็การจัดการภัยพิบัติรวมไปถึงปัญหาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์นะคะ รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมในทวีปเอเชีย แล้วก็แนวทางในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และก็สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนนะคะ แต่สำหรับในชั่วโมงนี้ค่ะ หัวข้อในชั่วโมงนี้จะเป็นในเรื่องของภัยพิบัติ แล้วก็การจัดการภัยพิบัติเกี่ยวกับแผ่นดินไหวกับสึนามินะคะ นักเรียนดูหนังสือประกอบไปด้วยนะคะ ในหน้า 117 ค่ะ ค่ะ ในส่วนของภัยพิบัตินะคะ แล้วก็การจัดการภัยพิบัติ ภัยพิบัติเป็นภัยที่รุนแรงที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน ในที่นี้ก็จะกล่าวถึงภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ ซึ่งเป็นภัยที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มนุษย์ไม่สามารถที่จะควบคุมธรรมชาติได้ทั้งหมดนะคะ และภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้น มันก็เกิดจากการกระทำของมนุษย์ โดยการที่มนุษย์เนี่ยไปรังแกธรรมชาตินะคะ ไปเอาประโยชน์จากธรรมชาติมามากเกินไป มันก็เลยเกิดผลกระทบต่อมนุษย์ทีหลังนะคะ ค่ะไปดูกันเลยค่ะใน ภัยพิบัติแรกนะคะ ในส่วนของแผ่นดินไหวนะคะ แผ่นดินไหวหรือว่า earthquake ค่ะ แผ่นดินไหวเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่มีสาเหตุมาจากการเคลื่อนที่อย่างฉับพลันของเปลือกโลก เนื่องจากหินหนืดในชั้น เนื้อโลกเนี่ยใต้เปลือกโลกเนี่ยมีหินที่มีความร้อนพยายามดันออกมานะคะ แรงเคลื่อนที่สะสมที่อยู่ในโลกทำให้เกิดการแตกหักของหิน แล้วก็เป็นแนวที่จะเกิดรอยเลื่อน การเคลื่อนที่ของรอยเลื่อนนี้เป็นสาเหตุหลักของการเกิดแผ่นดินไหวเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วแผ่นดินไหวยังมีสาเหตุมาจากการปะทุของภูเขาไฟ แล้วก็การกระทำของมนุษย์นะคะ เช่นการทดลองระเบิดนิวเคลียร์นะคะ แรงกดของอ่างเก็บน้ำในเขื่อน ซึ่งเป็นการเกิดแผ่นดินไหวแบบชั่วคราวนะคะ เอาไปดูนะคะ อันนี้คือลักษณะของแผนที่ค่ะ การกระจายแผ่นดินไหวในบริเวณต่างๆของโลกนะคะ ใน ส่วนสีเหลืองเข้มนะคะ สีเหลืองเข้มเนี่ยเป็นแนวแผ่นดินไหวแล้วก็ภูเขาไฟ หรือเรียกว่าแนววงแหวนแห่งไฟ นะคะ จากแผนที่เนี่ยจะเห็นว่าปรากฏการณ์แผ่นดินไหวเกิดขึ้นตามแนวรอยต่อของแผ่นเปลือกโลก ดังแสดงในแผนที่การกระจายของแผ่นดินไหวในบริเวณต่างๆของโลกนะคะ ซึ่งในทวีปเอเชียมีรอยเลื่อนขนาดใหญ่ที่เรียกว่าวงแหวนแห่งไฟ นะคะพาดผ่านประเทศต่างๆ เช่นญี่ปุ่นค่ะ จีนนะคะ ไต้หวัน อินเดีย อินโดนีเซียค่ะ ขอโทษค่ะ อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ นิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็ประเทศในหมู่เกาะมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ที่เราได้เรียนมาในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ประเทศในหมู่เกาะมหาสมุทรแปซิฟิก ส่งผลทำให้เกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง แรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวเนี่ยก็เกิดผลกระทบหลายประการเลยนะคะ เช่น เกิดการสูญเสียชีวิตค่ะ ทรัพย์สิน สิ่งปลูกสร้างต่างๆ เกิดความเสียหายนะคะ แต่ถ้ามีการเกิดแผ่นดินไหวในทะเลก็อาจจะทำให้เกิดสึนามิตามมานะคะ นักเรียนดูค่ะ ประเทศไทยเราได้รับผลกระทบบ้างไหม ได้รับผลกระทบค่ะ แต่ได้รับผลกระทบเพียงเล็กน้อยนะคะ ญี่ปุ่นเนี่ยจะได้รับผลกระทบเยอะนะคะ เอาไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือ ผลกระทบของการเกิดแผ่นดินไหวนะคะ ก็จะทำให้สิ่งปลูกสร้างเนี่ยพังทลาย ผู้คนก็ไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะ อันนี้คือ รูปนี้นะคะ เป็นแผ่นดินไหวที่เกิดที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ส่งผลทำให้เกิดสึนามิตามมานะคะ ไปดูในประเทศไทยนะคะ กรมทรัพยากรธรณีเนี่ยได้จัดกลุ่มรอยเลื่อนสำคัญของประเทศไทยดังนี้ก็คือกลุ่มรอยเลื่อนที่วางตัวในแนว ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงใต้นะคะ กลุ่มรอยเลื่อนที่วางตัวในทิศตะวันตกเฉียงเหนือ แล้วก็ตะวันตกเฉียงใต้นะคะ แล้วก็กลุ่มรอยเลื่อนที่วางตัวในแนวเหนือใต้นะคะ ไปดูค่ะ รอยเลื่อนต่างๆในประเทศไทยนะคะ รอยเลื่อนทางบ้านเรานะคะ มีรอยเลื่อนสำคัญก็คือรอยเลื่อนแม่จันแล้วก็แม่อิงนะคะ อยู่ในแถบจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ รอยเลื่อนแม่ฮ่องสอนก็จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตากนะคะ รอยเลื่อนเมยก็จังหวัดตากแล้วก็กำแพงเพชร รอยเลื่อนแม่ทาจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนเชียงรายค่ะ รอยเลื่อนเถินนะคะลำปางแพร่ รอยเลื่อนพะเยา จังหวัดลำปางเชียงใหม่แล้วก็พะเยา รอยเลื่อนปัวก็จังหวัดน่านนะคะ รอยเลื่อนอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ รอยเลื่อนเจดีย์สามองค์ จังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานี รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีและอุทัยธานี รอยเลื่อนท่าแขก จังหวัดหนองคายและนครพนม รอยเลื่อนระนอง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนองและพังงา รอยเลื่อนคลองมะลุยนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี กระบี่ และพังงาค่ะ จะเห็นได้ว่าทางภาคเหนือเนี่ยจะมีรอยเลื่อนที่สำคัญสำคัญค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ มีมากกว่า 6 รอยเลื่อนเลยนะคะ ก็เลยทำให้ ทางแถบภาคเหนือค่ะ จะเกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้งนะคะ อันนี้คือแผนที่ที่ บริเวณที่เสี่ยงภัยจากแผ่นดินไหวในประเทศไทยนะคะ แผ่นดินไหวในประเทศไทยที่มาก็เป็นของกรมทรัพยากรธรณีค่ะ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมนะคะ จะเห็นได้ว่า สีเหลือง สีเขียว สีชมพูนะคะ มันจะมีสัญลักษณ์บอกว่าตรงไหนเกิดรอยเลื่อน เกิดแผ่นดินไหว นะคะบริเวณที่เสี่ยงภัยจากแผ่นดินไหวมากน้อยแตกต่างกันออกไปนะคะ ต่อไปค่ะแนวทางการเฝ้าระวังแล้วก็เตือนภัยการปฏิบัติตนเมื่อเกิดแผ่นดินไหวนะคะ เราจะปฏิบัติตนเมื่อเกิดแผ่นดินไหวในขณะที่เราอยู่ในบ้านเราควรทำตัวยังไงนะคะก็ควรอยู่ห่างจากประตูหน้าต่างค่ะแล้วก็บริเวณที่มีกระจกก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายกับเราได้นะคะเกิดกระจกหล่นลงมาแตกนะคะหรือว่าหล่นใส่ หัวนะคะหล่นใส่หน้าก็จะทำให้เราได้รับบาดเจ็บเนาะควรอยู่ห่างจากกำแพงนะคะหรือบริเวณที่มีสิ่งของอยู่เป็นจำนวนมากค่ะก็อาจจะทำให้เกิด ทับเรานะคะอันตรายถึงชีวิตนะคะแล้วก็ให้วิ่งไปอยู่บริเวณที่มีพื้นที่กว้างเพื่อป้องกันสิ่งของที่ตกลงมาใส่นะคะ ถ้า เราเลี่ยงได้นะคะเราลงมาทันเราก็ควรที่จะวิ่งลงมาอยู่ในที่โล่งนะคะไม่ควรอยู่ ใต้ตึกหรืออยู่ในบริเวณที่มีของสูงนะคะ ต่อไปค่ะการปฏิบัติตนเมื่อเกิดแผ่นดินไหวในขณะที่อยู่ใกล้ชายฝั่งนะคะหากรู้สึกว่ามีแผ่นดินไหวให้วิ่งหาพื้นที่ที่อยู่สูงที่สุดนะคะแล้วก็ห้ามเข้าใกล้ชายฝั่งจนกว่าจะมีการประกาศแจ้งยกเลิกสึนามิค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นสึนามินะคะ สึนามิเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติค่ะในลักษณะของระลอกคลื่นที่เกิดจากน้ำเคลื่อนย้ายนะคะถ่ายเทจากบริเวณหนึ่งไปสู่บริเวณหนึ่งอย่างรวดเร็วแล้วก็มีสาเหตุมาจากการเกิดแผ่นดินไหวภูเขาไฟปะทุดาวหางหรือว่าอุกกาบาตตกสู่พื้นทะเลหรือมหาสมุทรแต่ในลักษณะของดาวหางหรืออุกกาบาตเนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์เกิด น้อยนะคะน้อยมากส่วนมากก็เกิดจากแผ่นดินไหวค่ะกับภูเขาไฟใต้ทะเลที่ปะทุขึ้นมาคลื่นที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยจะเกิดการเคลื่อนที่เข้าสู่ชายฝั่งค่ะด้วยความรวดเร็วแล้วก็รุนแรงคลื่นสึนามิเป็นคลื่นในน้ำที่เดินทางช้ากว่าการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนะคะดังนั้น คลื่นจึงกระทบชายฝั่งภายหลังจากการเกิดแผ่นดินไหวหลายชั่วโมง ในทะเลความสูงของคลื่นน้อยเนี่ยแต่เมื่อเข้าสู่ชายฝั่งแล้วจะมีความลึกลดลงคลื่นก็จะเริ่มก่อตัวเป็นคลื่นสูงโดยอาจมีความสูงมากกว่า30เมตรนะคะไปดู ลักษณะของการเกิดคลื่นสึนามินะคะในขณะที่ เคลื่อนที่เข้าสู่ชายฝั่ง นักเรียนดูนะคะดูรูปภาพประกอบไปด้วยนะคะดูในหนังสือก็ได้นะคะในหน้า120ค่ะ ในลักษณะของการเกิดคลื่นนะคะถ้ามันอยู่ในทะเลเนี่ยคือทะเลมันน้ำลึกใช่ไหมคะมันมีความลึกลงไปคลื่นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่สูงนะแต่พอคลื่นนี้มันเคลื่อนเข้าสู่ใกล้กับชายฝั่งซึ่งความลึกของน้ำเนี่ยมันลดลงนะคะความลึกของน้ำเนี่ยมันไม่ลึกแล้วแต่คลื่นน่ะมันมีความสูง เท่าเดิมตอนที่มันอยู่ในน้ำฉะนั้นแล้วเมื่อมันกลับเข้าไปสู่ในฝั่งอะค่ะมันก็จะทำให้คลื่นนั้นเป็นยังไงคะสูงขึ้นนะคะ มากกว่านะคะอาจจะมีความสูงมากกว่า30เมตร30เมตรนี้สูงประมาณกี่เสาไฟฟ้าเอ่ย เสาไฟฟ้าหนึ่งก็น่าจะสูงประมาณถ้าเสาไฟฟ้าแรงสูงก็น่าจะสูงประมาณ5เมตรไหมคะ ถ้าประมาณ30เมตรก็อาจจะ6เสาไฟฟ้าขึ้นไปข้างบนความสูง ถือว่าสูงมากนะคะสูงมาก อันนี้ค่ะเป็นภาพเหตุการณ์สึนามิที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2547 นะคะทวีปเอเชียค่ะทวีปออสเตรเลียแล้วก็โอเชียเนียเนี่ยมีพื้นที่ที่ติดกับทะเลแล้วก็มหาสมุทรแล้วก็ยังอยู่ในแนวรอยเลื่อนส่งผลทำให้เกิดแผ่นดินไหวใต้มหาสมุทรบ่อยครั้งนะคะทำให้มีโอกาสการเกิดขึ้นสึนามิ ตามมาแล้วก็สร้างความเสียหายให้แก่พื้นที่เป็นอย่างมากนะคะอันนี้เกิดที่ประเทศไทยนะคะอันนี้เป็นบริเวณหาดป่าตองค่ะจังหวัดภูเก็ตนะคะซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้มีผู้สูญเสียนะคะมากกว่าหมื่นคนนะคะแล้วก็เกิดความเสียหายทั้งทรัพย์สินนะคะแล้วก็ชีวิตด้วยนะคะมันมีคลิปวิดีโอที่บางคนได้บันทึกไว้ค่ะใน YouTube แต่วันนี้คุณครูไม่ได้ยกมาให้ดูมันอาจจะกินเวลาในการเรียนของเราไปนะคะเดี๋ยวถ้าเป็นชั่วโมงต่อไปเป็นการเรียนออนไซต์เดี๋ยวครูเปิดให้ดู ในชั่วโมงเรียนในห้องเรียนพร้อมกันนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นภาพเหตุการณ์สึนามิที่เกิดที่เมืองเซนไดค่ะประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 11 มีนาคม พ.ศ. 2554 นะคะภาพด้านบนค่ะเป็นภาพก่อนที่จะเกิดสึนามิค่ะส่วนภาพด้านล่างหลังจากเกิดสึนามิไปแล้วนะคะทุกอย่างนะคะราบเรียบหมดเลยโดนคลื่นพัดพานะคะรวมไปถึงชีวิตของมนุษย์ด้วยนะคะ อันนี้คือการเกิดแผ่นดินไหวค่ะขนาด 9.0 ริกเตอร์บริเวณชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะฮอนซูประเทศญี่ปุ่นเมื่อ 11 มีนาคม พ.ศ. 2554 นะคะ ก่อให้เกิดขึ้นยักษ์สึนามิขนาดความสูง 6-10 เมตรค่ะพัดถล่มชายฝั่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะคะนักเรียนเห็นไหมคะว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ สึนามิเนี่ยบ่อยครั้งนะคะเกิดขึ้นบ่อยมากนะคะแล้วล่าสุดเกิดภูเขาไฟระเบิดใต้มหาสมุทรที่ประเทศอะไรคะตองกานะคะก็เกิดคลื่นรุนแรงเหมือนกันนะคะมีการแจ้งภัยเกี่ยวกับสึนามิเกิดขึ้นด้วยนะคะ แนวทางการเฝ้าระวังแล้วก็การเตือนภัยค่ะการปฏิบัติตนเมื่อเกิดสึนามิเราควรทำยังไงนะคะ หากได้รับสัญญาณเตือนภัยจากสึนามิควรย้ายออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ค่ะ 2. หากอยู่บริเวณชายหาดและรู้สึกได้ถึงแผ่นดินไหว ให้รีบหนีไปอยู่ในบริเวณที่สูงแล้วก็ห่างจากชายฝั่งนะคะ 3. ถ้าสังเกตว่าระดับน้ำทะเลลดลงอย่างรวดเร็วผิดปกติ ให้รีบออกจากบริเวณชายฝั่งทันทีค่ะสำหรับตึกสูงหลายชั้น และก็มีโครงสร้างค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ ชั้นบนของตึกสามารถใช้เป็นที่หลบภัยของคลื่นสึนามิได้ ในกรณีที่ไม่มีเวลาพอที่จะหาที่สูงนะที่หลบภัยนะคะ ก็คือการป้องกันตนเองไว้ก่อนนะคะค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ ก็จะพูดกันในเรื่องของภัยพิบัติอยู่ 2 อย่างก็คือการเกิดแผ่นดินไหว แล้วก็การเกิดสึนามินะคะเดี๋ยวในชั่วโมงต่อไปนะคะ เราก็จะมาต่อในเรื่องของภูเขาไฟปะทุค่ะภูเขาไฟระเบิด พายุหมุนเขตร้อนนะคะ แล้วก็น้ำท่วมนะคะในส่วนของตรงนี้นะคะ ในแบบฝึกหัดหน้า 126 127 ถ้านักเรียนทำข้อไหนได้เกี่ยวกับเรื่องของแผ่นดินไหวกับสึนามินะคะ นักเรียนทำล่วงหน้าได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ในชั่วโมงนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ